ของมันต้องมีวัยเจนซีไม่ใช่แค่ประเทศไทยแล้วนะครับ นี่รวมอีก 4 ประเทศในอาเซียนกำลังกอดคอเตะฝุ่นตกงานจบมาทำงานไม่ตรงปกชีวิตชักจะไม่ราบรื่นซะแล้วล่ะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย น้ำด่างอิชิตัน หอมอร่อย ดื่มดีทุกวัน
ของมันต้องมีวัยเจนซีไม่ใช่แค่ประเทศไทยแล้วนะครับ นี่รวมอีก 4 ประเทศในอาเซียนกำลังกอดคอเตะฝุ่นตกงานจบมาทำงานไม่ตรงปกชีวิตชักจะไม่ราบรื่นซะแล้วล่ะครับ เรื่องนี้ครับมีการทำบทความพิเศษออกมาจากสื่อยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการว่างงานและก็การจ้างงาน โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็น generation YC นะครับบางคนเรียก YZ นะวัยที่เรียกว่าของมันต้องมีเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้ในประเทศทั้งหมด 11 ประเทศในอาเซียน ซึ่งมีประชากรมากกว่า 680 ล้านคนเนี่ยภูมิภาคนี้ทั้งหมดนะฮะมีกลุ่มคนที่อยู่ในวัย Generation 4 คืออายุไม่เกินเบญจเพส 25 ปีนี่นะครับมากที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆของโลก นี่ คือพูดถึงทวีปอาเซียนนี่เป็นทวีปที่แบบว่าหนุ่มสาวเยอะนะฮะแต่ในขณะเดียวกันคนที่สูงอายุก็มีขึ้นเร็วอย่างเช่นประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับแต่ว่าพอตรงนี้กลายเป็นว่าพอเขาเอาจำนวนของคนที่อยู่ในวัยแรงงานและแยกตามวัย generation ปีเกิดและออกมาเป็นทั้ง Gen Z Gen Y Gen X Baby Boomer เนี่ยนะฮะพบว่าตอนนี้ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ Gen Z วัยรุ่นไม่เกินเบญจเพสของกลุ่มอาเซียนก็คือ อัตราการว่างงานเริ่มสูง ถูกจ้างงานน้อย ไอ้คันจ้างไปก็ปรากฏว่าทำงานไม่ตรงปกไอ้คันจ้างไปก็ปรากฏว่าทักษะความชำนาญก็เนื่องจากว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ไง ไม่ได้แมทกับการที่งานนั้นเขาต้องการให้มีทักษะสูงทั้งที่เปิดโอกาสให้ทำงานเห็นไหมฮะนี่คือปัญหาของ Gen Z ในอาเซียนนะครับปรากฏว่าเขาก็มาดูตัวเลขทั้งไทยสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยนะครับประเทศไทยเมื่อเทียบกับ4ประเทศเนี่ยปัญหาวัย Gen Z ตกงานเนี่ยดูจะเบาที่สุดใน4ประเทศนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดปัญหานะครับสำหรับตัวเลขสถิติตรงนี้เนี่ยนะฮะจากสำนักงานสถิติแห่งชาติบ้านเราเนี่ยนะครับบอกว่าอัตราการว่างงานของคนเด็ก Gen Z ในประเทศไทยที่อยู่ในวัยแรงงานเนี่ย มีแค่ 5.9% เป็นอัตราที่ต่ำนะฮะเพราะว่าถ้าไปเทียบกับมาเลเซียเนี่ยเกิน 10% ถ้าไปเทียบกับอินโดนีเซียเนี่ยเกิน 16.2% หมายถึงอัตราการว่างงานนะฮะของวัย Gen Z ทีนี้ประเทศไทยถึงแม้ว่าจะต่ำกว่า4ประเทศนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ คือการที่เด็ก Gen Z มีงานทำในประเทศไทยจนกระทั่งอัตราการว่างงานต่ำที่ปรากฏว่าเขาไปทำงานอะไรรู้ไหมฮะ ไปทำงานในภาคการเกษตรกรรม ซึ่งปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างผลตอบแทนเนี่ยมันต่ำกว่า เมื่อเทียบกับวัยที่จบมาและโอกาสที่วัยสามารถจะทำเงินได้ในอนาคตเขาเทียบอย่างนี้นะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับนอกจากจะได้ผลตอบแทนต่ำแล้วเนี่ยความก้าวหน้าในอาชีพและตำแหน่งงานอันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะภาคการเกษตรตำแหน่งงานเนี่ยมันไม่มีนะแต่คือมันมองเป็นอาชีพได้เพราะฉะนั้นความก้าวหน้าในการที่ Gen Z จะพัฒนาตัวเองกลายไปเป็น เกษตรกรแบบ smart หรืออะไรก็แล้วแต่ในยุคที่เขาเกิดมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันอาจจะใช้ระยะเวลายาวนาน และความก้าวหน้าในอาชีพอาจจะมองแล้ว ไม่ได้เห็นชัดเมื่อเทียบกับกลุ่มวัย Gen Z ถ้าต้องเข้าไปทำงานกับพวกที่เป็นองค์กรเอกชน หรือว่าบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่นะครับนั้นปัญหามันอยู่ตรงนี้คือ Gen Z ไทยเนี่ยนะฮะ อัตราการว่างงานต่ำก็จริงนะแต่ทำงานให้ผลตอบแทนต่ำอยู่ในภาคของการเกษตรที่ให้ผลตอบแทนที่ต่ำเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ และความก้าวหน้าในอาชีพอาจจะไม่ดูสดใสเท่าไหร่นะครับไปที่สิงคโปร์ สิงคโปร์นี่เขาบอกว่าอัตราการว่างงานของ Gen Z นี่นะครับเกือบ2หลักนะฮะแต่สิ่งที่กลายเป็นปัญหาก็คืออะไรทราบนะคือสิงคโปร์ผลิตคนไม่ทันฮะ โอ้ เพราะว่าพักหลังๆเรารู้นะครับสิงคโปร์นี่เป็นเป้าหมายและศูนย์กลางในการที่ต่างชาติแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยมาลงทุนในที่เรียกกันว่า AI หรือศูนย์ Data Center มากเลย และเติบโตอย่างก้าวกระโดดด้วย เลยกลายเป็นว่าเจเนอเรชันใหม่ของคนสิงคโปร์ Gen Z นี่นะครับ นอกจากจะผลิตไม่ทันแล้ว และบังเอิญว่าอุตสาหกรรมที่เข้ามาพวกนี้เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านข้อมูล Data ชั้นสูง แต่คิดดูสิครับเด็กเพิ่งจบมาใหม่อะนึกออกไหมฮะเพราะทักษะ skill ความชำนาญในด้านเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ย มันไม่ match มันมีไม่ทัน มันมีคนเก่งอย่างนี้ไม่พอใช่ไหมฮะก็เลยกลายเป็นว่าอะไรครับพอไม่พอเนี่ยกลายเป็นว่า เด็ก Gen Z ในสิงคโปร์ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาทักษะให้รวดเร็วอย่างก้าวกระโดดกับตอนนี้ตำแหน่งงานที่ มีเสนอในสิงคโปร์เนี่ยเป็นแนว Data Center Data Analytics Engineering อะไรต่างๆเลยเนี่ยนะปรากฏว่าทางนี้ก็ไม่ทัน เนี่ยกลายเป็นปัญหาของสิงคโปร์ในระดับหนึ่งนะครับต่อมามาเลเซียครับคนว่างงาน Gen Z มาเลเซียเนี่ยถึง 10% เลยนะฮะอันนี้ปรากฏว่าปัญหาหลักคืออย่างนี้ครับ จบมาสเปคสูงวุฒิดีมากเลยนะฮะปรากฏว่าทำให้บัณฑิตที่จบมาเนี่ยครับต้องไปทำงานที่คุณสมบัติกับการว่าจ้างสเปคและผลตอบแทนเนี่ย ต่ำกว่าสิ่งที่คุณจบมาด้วยสเปคสูง เหมือนทำงานไม่ตรงปกอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าอุตส่าห์ลงทุนลงแรงเรียนมากะว่าจะได้เงินเดือนหรือผลตอบแทนประเภท6หลักกลับกลายเป็นว่าต้องรับเอา5หลักต้นๆอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เลยทำให้มีคนไม่สนใจและยังคงเลือกงานการว่างงานในมาเลเซียที่เป็นเด็ก Gen Z ก็ยังเยอะอยู่นะครับปิดท้ายกันที่อินโดนีเซียเขาบอกว่าเป็นประเทศที่น่าห่วงมากที่สุดใน4ประเทศนี้กับวัย Gen Z ที่ตอนนี้ตกงานนะฮะเพราะอะไรฮะอัตราว่างงานของเด็ก Gen Z ในอินโดนีเซียตอนนี้ 16.2% โอ้โห 16.2% นะเกิน2หลักไม่พอนี่ไปมันเกิน 15% อีกนะฮะแล้วปรากฏว่าแรงงานกว่าครึ่งหนึ่งอันนี้ยิ่งหนักยิ่งหนักกว่ามาเลเซียตรงไหนทราบไหมฮะ กลายเป็นว่าวัย Gen Z ที่จบมาเนี่ยนะฮะ ต้องไปทำงานในแรงงานเขาเรียกกันว่าเข้าสู่การจ้างงานนอกระบบ คือนอกเหนือจะไม่ได้อยู่ในระบบแรงงานที่สามารถตรวจเช็คกันได้แล้วยังไปอยู่นอกระบบ และงานอีกจุดหนึ่งกลายเป็นว่าต้องไปเป็นขับมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์ส่งอาหารหรือไปทำงานในภาคการเกษตรที่ให้ผลตอบแทนต่ำและขาดสวัสดิการแบบต่อเนื่องมั่นคงในระยะยาว กลายเป็นว่าเด็กเจนซีอินโดตอนนี้ไปขับไรเดอร์นะฮะ แต่นั้นที่เขาจบมาแล้วเขาควรจะมีโอกาสมากกว่านั้นเห็นไหมฮะก็เลยทำให้ตอนนี้คือเลือกงานกันเยอะเลือกงานกันไปตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ว่างงานกันอีกนะฮะนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องของวัยเจนซีในอาเซียนที่น่ากังวลกับสถานการณ์ของการว่างงานใน 4 ประเทศที่เราพูดถึงกันตรงนี้นะครับ